วิธีแก้ Messenger ไม่สามารถโทรออกได้ทำง่ายๆ ยกตัวอย่างจะลองแตะที่การโทรออกของแชท Messenger ซึ่งไม่สามารถโทรออกได้ แสดงว่าเรายังไม่อนุญาตสิทธิ์ในการเข้าถึงนะครับ หรืออาจโทรออกไม่ได้ด้วยกรณีอื่นๆ ให้เราแตะที่การตั้งค่าของโทรศัพท์มือถือ แล้วเลื่อนลงมาแตะที่แอป แตะที่การจัดการแอป เลื่อนลงหาแล้วแตะแอป Messenger แล้วให้เราแตะที่สิทธิ์ เลื่อนลงมาตรงหัวข้อไม่อนุญาต แตะที่โทรศัพท์ สิทธิ์การเข้าถึงให้เราเลือกอนุญาต แตะย้อนกลับ ต่อไปแตะที่ไมโครโฟน ให้เราเลือกอนุญาต แค่นี้ก็สามารถโทรออกได้ปกติเรียบร้อยนะครับ ทำง่ายๆกดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ